ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด กลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงถึงขีดสุด เป็นเพราะว่าขนาดผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนต้นของสองนิกายใหญ่ก็ยังไม่แม้แต่จะสามารถเข้าใกล้สถานที่แห่งนั้นได้ทว่าหลินเทียนกลับเดินเข้าไปใกล้ได้อย่างง่ายดายแถมยังไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนี่จึงทำให้พวกเขาได้แต่งุ่งงเป็นในทันที นี่เจ้านี่มันเป็นใครกันแน่ เหลาเหลาที่อยู่ห่างออกไปก็ถึงกับอ้าปากค้างพร้อมกับพึมพำออกมา หลินเทียนยังคงยืนอยู่กับที่ด้วยร่างกายที่ถูกลายล้อมไปด้วยประกายสายฟ้าอันเข้มข้นที่สามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนอนันตการหรือแม้กระทั่งเขตแดนนิรันดร์แท้จริงลงได้อย่างง่ายๆอย่างไรก็ตามเขากลับไม่ได้รับแรงกดดันใดๆเลยแม้แต่น้อยเขายังคงยืนอยู่กับที่อยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะหันมาออกไปทางเหลาๆที่ยืนอยู่ห่างออกไปไกลเล็กน้อยแล้วก้าวเดินเข้าไปภายในใจกลางของสถานที่แห่งนี้นี่เขากำลังจะเข้าไปภายในแล้วแถมยังไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยแม้แต่น้อยนี่มัน หรือว่าตราบเท่าที่สามารถเข้าไปได้แล้วก็จะไม่ได้รับอันตรายใดๆนี่ดูไม่น่าจะใช่นะข้าเองก็คิดว่าไม่น่าจะใช่และทำไมเขาถึงได้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบนอกได้แต่พากันส่งเสียงออกมา แม้กระทั่งผู้อาวุโสของสองนิกายใหญ่เองก็ได้แต่หันมาออกไปทางหลินเทียนด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านเจ้าหนูนี่มันแปลกมากๆผู้อาวุโสนิกายเฉินเจียวได้แต่ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้กล้าเดินเข้าไปภายในก่อนที่เขาจะพบว่าแม้คลื่นสายฟ้าพวกนี้จะทรงพลังอย่างมากแต่มันก็ไม่ได้ทำลายพื้นที่ภายในเลยแม้แต่น้อยนี่จึงทำให้เขารู้สึกประหลาดใจไม่น้อยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพร้อมทั้งก้าวเดินต่อไปพลางกวาดสายตาออกไปรอบๆโดยที่มีเสียงคลื่นสายฟ้าถูกส่งออกมาเป็นพักๆเงินครามม่วงแดงดำเขาได้หันมาออกไปอย่างคลื่นสายฟ้าหลากสีที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายอันหนักหน่วงซึ่งสายฟ้าสีเงินนั้นมีพลังทำลายด้อยที่สุดและสีดำเป็นสายฟ้าที่ทรงพลังที่สุดแต่ว่าแม้จะเป็นคลื่นสายฟ้าที่เบาบางที่สุดแต่คลื่นสายฟ้าสีเงินมันก็เพียงพอที่จะสังหารเขตแดนอนันตการได้อย่างง่ายๆบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆผู้ที่คิดค้นทักษะนี้มันจะต้องมีระดับพลังอยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงอย่างแน่นอน เขาได้แต่พึมพำกับตัวเองเมื่อคิดได้ถึงจุดนี้เขาก็ได้หันมาออกไปรอบๆก่อนจะหยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก้าวเดินต่อไปไม่นานเขาก็ได้ไปถึงพื้นที่ใจกลางของสถานที่แห่งนี้อย่างแท้จริง เมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบกับแท่นหินที่อยู่ตรงกลางซึ่งมันไม่ได้ใหญ่มากนักเหมาะสำหรับนั่งขัดสมาธิแถมยังถูกรายล้อมไปด้วยเศษฝุ่นที่ไม่รู้เลยว่ามันคงอยู่มาเนิ่นนานขนาดไหน สายตาของเขาได้หยุดอยู่กับที่ ก่อนที่ดวงวิญญาณของเขาจะเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง เป็นเพราะว่าที่แท่นหินนั้นมันแฝงไว้ด้วยเจตจำนงแห่งสายฟ้า แท่นหินนั้นจะต้องเป็นสถานที่ที่ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นคิดค้นทักษะนี้ขึ้นมาอย่างแน่ๆ เขาได้แต่พึมพำอยู่กับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้ก้าวเดินออกไปอย่างรวดเร็ว พริบตานี้เองที่เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของสายฟ้าอันหนักหน่วง เสมือนว่าเคยมีเทพสายฟ้านั่งขัดสมาธิอยู่ที่ด้านหน้านี้ ดวงตาของเขาได้ส่องประกายออกมา ก่อนที่เขาจะนั่งขัดสมาธิลงกับที่ ถึงอย่างไรก็ต้องเรียนรู้มันให้ได้ หลังจากที่นั่งขัดสมาธิลงแล้ว จิตสัมผัสอันทรงพลังของเขาก็ได้กวาดออกไปรอบทิศทาง พร้อมทั้งเริ่มทำการสำรวจมรดกที่ถูกทิ้งเอาไว้ คลื่นสายฟ้าทั้งหลายได้ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกมา ก่อนที่พวกมันจะพากันพุ่งโถมเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างมีความสุข ไม่นานหลังจากนั้น พวกมันก็พากันโคจรอยู่รอบตัวของเขาอย่างช้าๆ แน่นอนว่าเขาเองก็สัมผัสได้ถึงจุดนี้ดี จึงได้ลืมตากลับขึ้นมาอีกครั้ง นี่มัน สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปโดยทันที จิตสัมผัสของเขาได้หยุดนิ่ง ทว่าคลื่นสายฟ้าเหล่านี้กลับยังคงไหลล้อมรอบกายของเขาเอาไว้ เขานั่งขัดสมาธิลง พร้อมทั้งจดจ้องออกไป พลางสัมผัสได้ถึงกลิ่นไออันหนักหน่วงที่แฝงอยู่ภายในนั้น ประกายแสงได้สาดส่องออกมาจากร่างกายของเขา เสมือนว่ามันมีเสียงสะท้อนของสายฟ้า ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ดวงวิญญาณของเขาได้ส่องประกายออกมา พร้อมทั้งก่อกำเนิดเป็นคลื่นสายฟ้าที่หนักหน่วง ซึ่งมันอาจได้ไปด้วยกลิ่นอายของทันสวรรค์ที่ถูกส่งออกมา บุ่มบุ่มบุ่ม คลื่นสายฟ้าอันทรงพลัง ส่งผลให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรง หลังจากนั้นเองที่พวกมันต่างพากันไหลซึมเข้าสู่ร่างกายของหลินเทียน นี่จึงทำให้หลินเทียนได้แต่รู้สึกขนหัวลุก เพราะต่อให้เปลี่ยนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์แท้จริงคนอื่น ก็คงจะต้องตกตายลงไม่เหลือซาก แถมก่อนหน้านี้เขาเองก็ถึงขั้นเกือบจะลุกหนีไปด้วยซ้ำ เขาได้ปรับสภาพอารมณ์ของตัวเองอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ร่างกายจะลายล้อมไปด้วยประกายแสงสายฟ้าอันเข้มข้น คลื่นสายฟ้าห้าสีได้ส่องประกายแสงแห่งสัจธรรมออกมา ผ่านพุ่งทะลวงเข้าสู่ทะเลความรู้ของเขา ร่างกายของหลินเทียนได้แต่สั่นไหว ขณะที่คลื่นสายฟ้าได้ทะลวงผ่านทะเลความรู้ของเขาไปยังดวงวิญญาณของเขา และเริ่มโคจรอยู่รอบๆ เสมือนว่ามันเป็นผู้พิทักษ์มังกรสายฟ้ายังไงอย่างนั้น ยิ่งเวลาผ่านไป คลื่นสายฟ้าที่ทะลวงเข้าสู่ร่างกายของเขา ก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก และส่งผลให้ทะเลความรู้ของเขาเกิดการสั่นไหวอย่างตื่นเต้น บุ่ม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  เสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นหวั่นไหว ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องกว่าห้าครั้ง ขณะที่คลื่นสายฟ้าห้าสีได้พากันแปรเปลี่ยนกลายเป็นอักขระโบราณ ที่ลายล้อมไปด้วยกลิ่นอายสายฟ้าอันเข้มข้น ร่างกายของหลินเทียนได้แต่สั่นสะท้านไป เพราะเขาเคยเห็นอักขระเหล่านี้มาก่อนแล้ว ซึ่งมันถูกจารึกเอาไว้บนผนังหินก่อนหน้านี้ บุ่ม อักขระสายฟ้าทั้งหลายได้ส่องประกายแสงออกมา ก่อนที่มันจะส่งเสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นไหวไปทั่วทั้งทะเลความรู้ของเขา หลินเทียนในตอนนี้กำลังแบกรับความเจ็บปวดจากการฟาดฟันของคลื่นสายฟ้าทั้งห้าสี ก่อนจะปรากฏข้อมูลอันเลือนลางขึ้นภายในทะเลความรู้ของเขา ทักษะเบญจอัศนีสถานฟ้า บุ่ม อักขระห้าสียิ่งส่องประกายออกมาอย่างเข้มข้น หลังจากนั้นเองที่มันได้ทะลวงผ่านเข้าไปยังดวงวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว มันทำให้ดวงวิญญาณของเขาได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมๆกับความเจ็บปวดที่แผ่ขยายไปทั่วร่างกายของเขาทำให้เขาอดส่งเสียงโอดครวญออกมาไม่ได้ ระหว่างนี้เองที่ภาพความทรงจำอันเลือนลางได้ปรากฏขึ้นในทะเลความรู้ของเขา มันเป็นภาพของคนคนหนึ่งที่อาบไปด้วยเลือด ขณะที่ผ่านพ้นทันสวรรค์ไป ก่อนจะอาบไปด้วยประกายแสงเจ็ดสี และแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เวลาได้ผ่านไปพร้อมๆกับภาพที่เปลี่ยนไป เขาได้เห็นภาพของร่างร่างนั้นก้าวข้ามทันสวรรค์รอบที่สอง รอบที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า นี่มันอะไรกัน ภาพเหล่านี้ทำให้ร่างกายของเขาถึงขั้นสั่นสะท้านไปอย่างรุนแรง เป็นเพราะมีคนที่ต้องแบกรับทันสวรรค์ตั้งแต่เขตแดนจักรพรรดินภาเหมือนกับเขางั้นหรือ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้เห็นภาพของร่างร่างนั้นก้าวเดินผ่านทันสวรรค์ไปทั้งหมด สิบแปด ครั้ง สิบแปด ครั้ง หัวใจของเขาได้สั่นไหว การที่สามารถก้าวข้ามทันสวรรค์ได้กว่า สิบแปด ครั้ง นี่จึงแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิแห่งทวยเทพกันหรือ ภาพเหล่านั้นแสดงให้เห็นว่าช่วงที่ร่างร่างนั้นฉีกคลื่นสายฟ้าออกเป็นเสี่ยงๆก่อนจะอาบไปด้วยประกายแสงเจ็ดสี พร้อมทั้งเดินทางข้ามภูเขาและแม่น้ำไปมากมาย ก่อนที่เขาจะเปิดโลกใบเล็ก และเข้าไปทำสมาธิอยู่ภายใน ไม่รู้หรือว่าใช้เวลานานขนาดไหน ก่อนที่ร่างร่างนั้นจะลืมตากลับขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยดวงตาที่ผสมผสานไปด้วยสายฟ้า หลินเทียนที่กำลังจ้องมองออกไปยังดวงตาอันล้ำลึกนั้น ก็ได้แต่รู้สึกสั่นสะท้านไป พริบตานี้เองที่ภาพเหล่านี้ได้แปรเปลี่ยนและเผยให้เห็นถึงช่วงเวลาที่ร่างๆนั้น ได้พุ่งผ่านห้วงจักรวาลและม่านมิติทั้งหลาย ไปเพื่อเผชิญหน้ากับเนตรอมตะอันราบเรียบ และให้ความรู้สึกโหดเหี้ยมขนาดใหญ่คู่หนึ่ง